เมื่อเจ้าคุณพระผู้ไร้มลทินมัวหมอง เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี หรือก้อยนิลมนอุ่นพรม อดีตนักโทษหญิง กลับมาเยี่ยมบ้านเกิด กลับมาคราวนี้ต้องอลังการงานสร้าง แต่เอ๊ะทำไมชาวเน็ตกลับไปโฟกัสเรื่องการ์ตูนพระราชทาน และ เรื่องภาษาไทยวันละคำ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน เมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม 2563 วันที่ เดินขบวนกันทั้งแผ่นดินนับล้านคนในวันนั้นพลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี วงเล็บอดีตนักโทษหญิงนิลมนอุ่นพรม ได้เดินทางไปถวายเทียนเป็นพุทธบูชา และถวายผ้าไตรพระราชทานและสังฆทานพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน และวัดต่างๆในจังหวัดน่าน รวมถึงไปเยี่ยมเยียนบ้านเกิดและโรงเรียนที่เคยศึกษาในเยาว์วัย กำหนดการออกเดินทางจากท่าอากาศยานดอนเมือง เมื่อเวลา 9 นาฬิกา ด้วยเครื่องบินของกองทัพอากาศ ถึงท่าอากาศยานน่านนครเวลา 9:55 นาที จากนั้น โดยสารโดยรถยนต์พระที่นั่ง ไปยังวัดพระธาตุช้างคำ ถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน หลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมที่วัดพระธาตุ ช้างคำแล้วไปเดินทางไปต่อไปถวายเทียนและผ้าไตรเครื่องสังฆทานพระราชทาน ที่วัดพระธาตุแช่แห้ง หลังจากนั้นก็มีอีกหลายวัดเป็นต้นว่าวัดภูมินทร์ วัดพญาภู หลังจากเสร็จสิ้นแล้วไปรับประทานอาหารกลางวันที่โรงแรมน่านกรีนเลควิว และเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดไปที่วัดสุทธาราม และบ้านเกิดใช้เวลาอยู่ที่ดังกล่าว เป็นเวลา1 ชั่วโมง จากนั้นเดินทางไปโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม และโรงเรียนราชปิโยรสสายุพราชานุสรณ์ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วก็เดินทางกลับไป พักผ่อนตามอัธยาศัย กับบรรดาญาติสมิตรมิตรสหายที่บ้านเกิด ใช้เวลาที่นั่นอีก2 ชั่วโมง เสร็จแล้วจึงเดินทางกลับมายังสนามบินท่าอากาศยานน่านนคร และเดินทางกลับจากสนามบินน่านนครในเวลา 19:15 น.และเดินทางกลับไปยังกรุงเทพมหานคร นั่นคือกำหนดการที่ เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีได้มีเมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม ในวันที่ประวัติศาสตร์ชาติไทยต้องจารึกไว้ว่าคนนับล้านออกมาเดินทางขับไล่ รัฐบาลทรราชรวมถึงเรียกร้องให้สถาบันพระมหากษัตริย์ปรับปรุงตัว เป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่ออยู่ในเมืองไทย นิรมนอุ่นพรม หรือเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีแต่งตัวมิดชิดเป็นกุลสตรีด้วยเสื้อผ้าที่สุภาพเรียบร้อยซึ่งแตกต่างกับอยู่ในเยอรมนีที่มักจะปรากฏพบเห็นในเสื้อผ้าแบบน้อยชิ้น เปรียบเทียบกันแล้วก็ดูแล้วแปลกใจว่าเอ๊ะคนนี้เป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าหรืออยู่คนละโลกเป็นโลกทวิภพโลกคู่ขนาน งานนี้ต้องเดือดร้อนข้าราชการในจังหวัดน่าน ที่ต้องออกมาต้อนรับกันแบบเต็มยศตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัด รวมถึง เหล่าข้าราชการที่เกี่ยวข้องมากมาย ในการเดินทางไปยังสนามบินผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้พิพากษาหัวหน้าศาลผู้บังคับการมณฑลทหารบกที่ 38 จังหวัดน่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านต้องมายืนแถวยืนตัวตรงให้การต้อนรับที่ท่าอากาศยาน นอกจากนั้นบรรดาข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการต่างๆต้องมา มีกระแสข่าวในโลกออนไลน์ว่ามีขบวนฟ้อนเล็บต้อนรับ จริงเท็จประการใดมิอาจทราบได้เป็นข่าวในโลกออนไลน์ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่เรื่องราวที่ในโลกออนไลน์ฮือฮาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อรองศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์เจียมธีรสกุล ได้โพสต์เรื่องราวนี้ ไม่มีรายละเอียดมากมีแต่ข้อมูลสั้นๆเรื่องของการ์ตูน โดยโพสต์ว่าภาพคุณก้อยไปเยี่ยมบ้านที่น่าน แปลกรูปการ์ตูนเหมือนที่เผยแพร่ในนามวชิราลงกรณ์มาก ขอบคุณมิตรสหายท่านหนึ่ง นั่นคือข้อสังเกตจากรองศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์เจียมธีรสกุล ที่แน่แปลกใจคือการ์ตูนดังกล่าวช่างเหมือนกับการ์ตูน เรื่องโคกหนองนาโมเดล มีคนวิเคราะห์เรื่องราวนี้ไว้มากพอสมควรเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับ มีเอกสารที่ออกมาชัดเจนว่า นิรมนอุ่นพรมอดีตนักโทษหญิงหรือเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ได้เดินทางมา รับประทานอาหารกลางวันที่น่านกรีนเล็กวิวรีสอร์ทเลขที่246หมู่8ตำบลชัยสถานอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน นักโทษหญิงนิรมนอุ่นพรมได้เขียนว่ามาแอวเมืองน่านสุขกายสบายใจอิ่มท้องอาหารอร่อย ที่คุ้นเคยเจ้า แล้วก็เขียนชื่อว่าเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี แล้วก็มีการ์ตูนกับหมาฟูฟูฮ่าฮ่าฮ่า รู้สึกลายมือต้องปรับปรุงหน่อยนะนิรมนอุ่นพรม อีกอันหนึ่งเป็นสมุดเยี่ยมของโรงเรียน โดยอดีตนักโทษหญิง นิรมนอุ่นพรมได้เขียนว่า ข้าพเจ้าดีใจและมีความสุขอย่างที่สุด ที่ได้กลับมายังสถานศึกษา ที่เป็นที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาวงเล็บเขียนผิดนะครับภาษาไทยใช้ไม่ได้นะ ให้แก่ข้าพเจ้าเป็นแห่งแรกในชีวิต แบบนี้คุณครูต้องร้องว่าแหมไม่น่าเลย ข้าพเจ้าขออำนวยพรให้ทุกๆท่าน ทั้งคณะครูและนักเรียน ได้มีแต่ความสุขความสิริสวัสดิ์ ในชีวิต และขอเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนในการสร้างเด็ก และขอเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนในการสร้างเด็ก ที่เขาจะเติบโตขึ้นเป็นกำลังของชาติบ้านเมืองสืบไป ขอถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณ ทุกๆส่วนที่ได้ร่วมสร้างให้ข้าพเจ้า ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ที่พร้อมจะพัฒนาตนเอง ไปพร้อมๆกับความรู้สึกที่อยากจะตอบแทนพัฒนา สถานศึกษาแห่งนี้ของข้าพเจ้าด้วย พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี วงเล็บนักโทษหญิงนิรมนอุ่นพรมอดีต 18 ตุลาคม 2563 นั่นคือข้อความฉบับยาว ที่มีผู้สังเกตเรื่องของการ์ตูนและคำว่าประสิทธิ์ประสาทวิชาว่าสะกดผิดนะจ๊ะ หนูหนู ในเรื่องราวดังกล่าวมีชาวเน็ตเข้ามาให้ความคิดเห็นไว้มากมาย ในส่วนของ Facebook ของสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ท่านแรกบอกว่า เอกลักษณ์ของภาพการ์ตูนชุดนี้คือครอบครัวจะมี4คน พ่อแม่ลูกชายและลูกสาวและหมาขนฟูอีก1ตัว จะอยู่ในบ้านอุ่นไอรัก คือฟันรูปหัวใจออกจากป่องฟัน เราพอจินตนาการได้ว่าพ่อแม่ลูกชายตัวตนจริงๆเป็นใคร โอเคแม่อาจจะไม่ง่ายนัก แต่ไม่แน่ใจว่าลูกสาวในภาพมีตัวตนไหม หรือแค่บุคลาธิฐานที่วาดขึ้นมาให้ครบตามมาตรฐานครอบครัวไทย ที่จะมีลูกชายลูกสาวอย่างละ1คน อีกท่านหนึ่งบอกว่า รูปวาดอาจดูมุ้งมิ้ง แต่พฤติกรรมคำเขียนอย่างนี้ เห็นแล้วอ้วกแหวะ เอาภาษามาห่อหุ้มเพื่อให้แตกต่าง ทางให้ดูว่า ล้ำ เหนือคนอื่นทั่วไป แต่ไงดูกับปลอมมาก ดัดจริตเขียนผิด2คำ ชื่อตัวที่โปะหน้าโปะหลังให้ยาวเข้าไว้ยังเขียนไม่ถูกเลย ถ้าเป็นเมียน้อยเสียทั่วไปคงไม่ใส่ใจพูดถึงและไม่สนใจชายตามองด้วย แต่นี่ our tax ภาษีกู อ้าว อีกท่านหนึ่งบอกว่าจารย์ครับ บทความนี้โดนใจมากเลยครับ แล้วก็มีภาพแคปชั่นว่า ยศต่ำฝ่าหมาเสือกเป็นขี้ข้าเผด็จการ อ้าว ที่ยืนกันตลอดก็ซวยสิครับแบบนี้ อีกท่านหนึ่งบอกว่า ตอนยังไม่ได้เป็นเจ้าคุณพระเวลากลับบ้านต้องมีต้อนรับแบบนี้ไหมบะ ฮ่าฮ่าฮ่าตลกจัง ท่านต่อไปครับ ขายจุดจุดจุดก็มีคนลำถวายเนาะ ขายให้ใครไม่รู้ ที่แน่ๆเวลาอยู่ฮาเลมที่เยอรมันก็จะมีพฤติกรรมไปอีกแบบหนึ่ง เวลามาเป็นเจ้าคุณพระในประเทศไทยก็ต้องทำตัวอีกแบบหนึ่ง โลกทวิภพจริงๆนะเนี่ย อีกท่านหนึ่งบอกว่า หาคนรับงานลำได้แบบแหม ฝืนใจมาลำหรือเปล่าเนี่ย ท่านต่อไปครับ แม่ป้ารับจ็อบสงสัยใช่ดูใบหน้าเป็นแบบนั้น อีกท่านหนึ่งครับแฮชแท็กโดยเฉพาะจังหวัดแน่นค่ะ ท่านต่อไปครับ สภาพแต่ละคนแรงจะไม่มีหายใจอยู่แล้ว แหม ท่านต่อไปครับ คนหนึ่งไปเรียนแต่งหน้าอีกคนหนึ่งต้องไปเรียนศิลปะ ว่าอีปูนะไม่ได้ว่าใคร อ้าว นึกว่าพูดถึงเรื่อง3คนผัวเมีย ท่านต่อไปครับ มาดามโคกหนองนามากาลาแลนด์เป็นได้แค่เมียรอง ต้องกลับไปโคกหนองนาถึงได้เป็นใหญ่ ซับซ้อนดีผัวเมียบ้านนี้ ฮ่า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  อีกท่านหนึ่งครับตั้งข้อสังเกตไว้ดีนะครับตั้งแต่คุณก้อยกลับมาดูเหมือนมีอะไรหลายอย่าง ตั้งแต่พวงมาลา MVS สีฟ้ามาปรากฏกลับมาอีกครั้ง พร้อมๆกับการกลับมาของคุณก้อย ซึ่งปกติแล้วเห็นแต่ MVS สีม่วงอันนั้นเป็นของคุณนุ้ย ก่อนได้รับสถาปนาเป็นพระราชินี ตอนนี้เข้าใจว่า MVS จะใช้แทนกับคุณก้อยแล้ว 2. ล่มที่กลางกั้น ซึ่งยศเจ้าคุณพระของคุณก้อยก็คือสามัญชน แต่ใช้ล่มสีน้ำเงินเทียบเท่าชั้นพระองค์เจ้า ทั้งที่ปกติแล้วใช้สีน้ำตาลแบบของคุณพลอยไพลินหรือคุณใหม่ก็ได้ อ้าวรู้ลึกจริงๆลายนี้สีอะไรก็ช่างหัวมันเถอะ ท่านต่อไปครับ เก้าอี้นั่งตัดทองจำได้ว่าตอนที่ยังไม่ถูกปลด จะได้นั่งเก้าอี้พื้น แดงเก้าอี้ทองใช้กับยศพระองค์เจ้าโอ้สังเกตละเอียดจริง 4. หลังจากกลับมาคุณก้อยดูอยู่เป็น ขนาดออกงานแทนรอ10เป็นประธานงานจิตอาสายังไม่ออกข่าวทีวีเลยโดยปกติตอนที่ยังไม่โดนปลดจะต้องออกข่าวตลอดเวลาแถมตอนนี้ออกงานถี่มากออกบ่อยไปแทบทุกภาคยกเว้นภาคใต้เหมือนรีบทำคะแนนอะไรสักอย่าง ก็แน่นอนครับถูกดัดนิสัยกลับไปอยู่ในคุก ซะหลายเดือนออกมาต้องทำตัวเรียบร้อย อีกท่านหนึ่งบอกว่าน่าจะมีคนช่วยดูแลเรื่องการเขียนการสะกดคำก่อนนำมาเผยแพร่สู่สาธารณะจะดูดีกว่า คำว่าประสิทธิ์ประสาท จะเขียนแบบนี้นะครับดูนะครับประสิทธิ์และประสาท ที่เขียนผิดนะครับ ท่านต่อไปครับ เฉลยแล้วรูปวาดฝีพระหัตถ์ในสกสพระราชทานลายเส้น เหมือนคุณคนนี้นี่เองก็คนนี้แหละครับเป็นคนวาดอีกคนจะไปทำอะไรเป็น ท่านต่อไปครับแค่เมียน้อยมาเยี่ยมถิ่นเก่าต้องทางการขนาดนี้เลยเหรอ ตั้งแต่ผู้ว่าผู้กำกับตำรวจ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกหัวหน้าศาลและหัวหน้าส่วนราชการทั้งหมดต้องมายืนตรงรออย่างนี้ ยืนก่อนล่วงหน้านับชั่วโมงนะครับ มิฉะนั้นเดี๋ยวส่งกริ้ว ท่านต่อไปครับอันตัวเรานั้นมีความปลาบปลื้มในใจอย่างมากที่ได้เห็นพระลายมือ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าประชดนะเปล่าเนี่ย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของภารกิจกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี อดีตนักโทษหญิงนิรมนอุ่นคม นี่ไปไหนต้องมีคนถือร่มเดินกลางให้นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆเธอคนนี้ ชีวิตที่ขึ้น ดุจดวงดาวในท้องฟ้าล่วงลงไปสู่หุบเหวไปอยู่ในเรือนจำแล้วก็กลับพุ่งมาอีกครั้งในลักษณะที่รุ่งกว่าเดิม ต้องอย่าประมาทเธอคนนี้ เพราะวันนี้เธอผ่านทุกสมรภูมิมาแล้ว ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยของประชาชนที่แท้จริงนี้ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ